สบายดีพี่น้อง ถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
อยู่ในปลาแดกแกงหน่อไม้เอามาอีก
สอง สี่ หก สอง สี่ หก แปด แปดคนเก้าทั้งเฮาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาหาก็มาหว่าง9 โมง
โอ้ยสิบตัวสิบในเสด็จ
<laughs> 10นะจ๊ะตอนนี้ก็10 โมง
มา 9 โมงแล้วมาเก็บแมงมัน
มาเก็บแมงมันพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเกี่ยวข้าว
หอย หอยจะได้มี
ลืมทุก
มีอยู่ เจ๊ดำ สาวสุย เขยผู้ไทย บ่าวมอดกับเมีย โอ้ย ตีเขาก็บ่ได้พ่อใหญ่พายกับเมีย สาวสุยพี่น้องอีเอื้อยอยู่หั่นน่ะ
โอ้โหพี่น้อง
ตอนนี้
ลมแฮง อ๋อ
ได้ไปจักไร่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าพี่น้องเอ้ยไร่ที่ห้ากำลังสิแล้วเนาะ หญ้าพี่น้องเอ้ยปืดเอา หญ้าเลียรอ หญ้าหลายโพดหลายโพ ข้าวเราก็ บ่ทันอันนั้นพี่น้องเราก็รู้จักว่าเหลืองเนาะ อีกเป็นทิศสองทิศพู้นแหละคือคันบ่กลัว ลมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ลมทึ้นๆมื้อนี้แต่ว่าแดดแรงได้ลงไป ตากแดดแหมแจ๊ดๆพี่น้องแต่ว่าลมเนาะใครแต่มันมีลม เก็บแมงมันได้หลายเติบได้พี่น้อง เดี๋ยวสิเมื่อขัวแลง เดี๋ยวได้10ปลายโต ท้องฟ้ากับพี่น้องเอ้ย ฝนก็คือสิมาอีกอยู่คือแนวใด ห่วยเสียงหยังเนาะไผเฮ็ดกินหยังเนาะ เบอต้มหยังล่ะน่ะ
โอ้ยหมอปูม
คือปูมในนั้นบ่
อุ้ย
บ่สิ
ไปตักออกนะแม
มาคนดู
โมย
ปาทิ
ใส่น้ำทำน้ำหมอหน่อยแน่ คนน่ะ
เซฟหมีเซฟบ่าวหมีแล้วก็เคยหล่าพี่น้องเอ้ย
เด้อัน สบายดี
เฮ็ดกินถาคนงาน
ต้มไก่กับ
ตักออกมันพุ่งมันตักออก
จะแกงหน่อไม้
ต้มไก่กับแกงหน่อไม้ส่ำพอดอกเพิ่นจั่งสั่งไก่
คนก็เซาปรุง ไข่แห้งเด้มันลง
สบายดีพี่น้องอ้ำไก่
หำตื่นไหมหำ
โอ้ยครับ
หำตื่นหำ
อะไรมันจะให้กันนอนแล้วครับเจ้าก็มากินข้าวเลย เราจะหนังมาตื่น อันนี้ก็พานอนแล้วจะนั่งพระเจ้าก็มากินข้าว
<laughs> อืม โอ้เนยนอน นอนแบบมันคือสิเย็นเลยเนาะ
บ่ต้องกางมุ้งเนาะ
เออ บ่ต้องกางมุ้งหั้นนะเพ้อคือสิแบบบรรยากาศ
จนหนาวหมดแล้ว
เอ้
บ่ต้องกางแล้วพอดึกมามันอยากแหว่ได้
มัน
แน่ๆเลย
<laughs>
บัดแกงแล้วก็เอามาแกงใส่ตัวนี้ เตาตัวนี้อันนี้มันบ่อยากดีมันยัง
เออไปแกงจังไปแกง
บ่าวมีกำลังสิแกงบ่เคยโตนะสิแกงหน่อไม้นะเฮ้ย
อืม
พี่น้องเอ้ยครั้งแรกสิได้กินแกงหน่อไม้ฝีมือบ่าวมี
นี่สว่าไม่สแต็กและเถื่อน
บ่ได้กูบ่ได้กินบ่าวมีแกงหน่อไม้จักเทื่อ
นี่สมาว่า
มีแต่อย่างอื่น อ้าวเว้าอีหล
เออี
กูบ่ได้กินอีหลีอย่างอื่นน่ะกิน
บ่ค่อยได้แกะไงนี่
เออ
ตั้งแต่กี้ได้แกะนี่ตั้งแต่ปีก่อนๆ
ต้มไก่
เอือบอยู่เรื่อยๆสว่าบ่ได้เอือบ
ไก่พี่น้อง
เอือบฝีมืออย่างอื่นแต่ว่าแกงหน่อไม้บ่ได้เคยชิมบ่มีแกง
มันยังบ่หนึ่งอยู่บ่เฮ้ยจะไปดังเผา
นะ
ไปดังเผามันยัง
อย่ามันปุ้มเลย
มันเปิดแล้วมันมีสีใส่งาน
โอ้เดี๋ยวเมื่อสิขึ้นอันสิเก็บเอาใบบักหุ่งมาใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ใบบักหุ่งเต็งนะเฮ้ยบ่เป็นจักเทื่อ
ไปใส่กินเนี่ย
เอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้
ไปเก็บไปเพราะมันนั่นนะ
บ่อยากกินจะขึ้นมาเอาบ่
มันยังกกบ่ยัง
<laughs> เออ
เก็บไปเฮาเปิดแหงกันแล้ว
เก็บไปเฮิงเปิดแห้งอีเฮ้ยเสียดาย
หากูอยู่ไกล
เน่า
อืออันนั้นยังวะน่ะ
แต่ว่าเอออยู่บ้านปังคืออยู่ มันบ่มี
ไร่ที่สี่กำลังสิแล้วพี่น้องจ้าคันแม่นบ่มีหญ้านะได้หาหกไร่แล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นยัง
เรื่องของเรื่องนะ
พอดี
ชิ้นผาดอึดแนวหมูผ้าดำขาวดำมันไปดำหญ้า
บัดหน้าเขาเจ้าข้างๆเพิ่นบ่มีจักต้นเนาะ
บ่ตั้งแต่ติดกันนะเฮ้ยเองก็เงิด
ยอมเลย เคยปีเขาเจ้าก็บ่ได้มีหญ้า
เออ เองก็เงิดคือกันยังวะ
เขามันเลยงามอันนี้หญ้ามันหลายเลย
งัวขายใน
แม่น
งัวขายในตู้ประตู
ยอมเลยยังว่าจะ
สบายดีพี่น้องดูหนา
จังได
โผแป้งลงมาเพราะว่าไปใส่หมวกพี่น้องเอ้ยเหือออกพู้จังมาคือผีอันนี้บัดนี้ เฮ้ย
หมักพริกบ่จะว่านะพริกป่น
ที่ปนเป็นงัว
แป้งนัว
ตาก็เป็นตาต่อ
ปลาแดก
ปลาแดก ไปเลยเนาะปลาแดกเหม็น
ไปพี่น้องลงไปลุยงานต่อบาดนี้
มาแล้วพี่ตุ๊กมาเลย
ไปลุยงานต่อเดี๋ยวค่อยขึ้นมา
โอ้ยนัวกันเดียวเบิ่งสิได้กินแล้วหมอเท่เท่
<laughs>
อดเอา
โอ้ยหญ้าซ้ำสิกินกูก็สิ
โอ้ยอย่าแต่มันบ่กิน
มันมีแต่ป้า
เออ
คุยกันเรื่อง มันมีอะไร
สั่นบ่เอ้ย เหืออะไรไข่ย่อยพี่น้องหัวหยุ่งหัวยอง แต่จังไห้เฮ้ยน่ะ สี่
เกี่ยวเขาเฮ้ยซอยหัวหน้า
หกไห้พี่น้องเอ้ย
มาเกี่ยวข่าวหรือมาไล่จับแมงมันกูเห็น
เกี่ยวสุดหนาอะไรจ้าแมงมัน
แม่นว่า วันพฤหัสวันพฤหัส
โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้
เขาบ่ได้พอโตเลยแมงมัน
สิมาอ้างว่ามาเกี่ยวข่าวใส่กูนี่
กินข้าวแล้วหากะเมื่อนะเฮ้ย สอยัง กระปุ่นก็ซื้อให้กินพอแห้ง แกงหน่อไม้ก็แกงให้กิน
ต้องใหญ่ทั้งแกงออกมา
390คือแพงใช่ปะ
มาพูด ก็มี ก็มีตั้ง
บ่อยู่ห้านเอ้ยสมโอก็มีเอี้ยว่าทางนั้นมันถือกว่า
ขึ้นมาเด้อ
280
ล้างมือล้างตีนเนี่ยจะไปคล้องไว้นะ ลงมือ
อืม
ของกูน่ะในมือและสีดำเหี้ยเอ้ยเพราะว่า ถุงมือตัด
มาอีซ้ายก็อยู่นี่แหละ
ล่างเบิดบ่
อย่ามาถามหาบ่เห็นโทรหากู กูบ่มีเสี่ยว กูตัดขาดจากเสี่ยวล่ะ
กูบ่มีเสี่ยวจ้ะ ตากาจากเสี่ยวอ่ะจ้ะ
เสี่ยวบ่โทรหาบ่ใยดีหยังเลยนะ บ่มาโทรหาใยดีกูเลยบ่ได้มีเสี่ยว
หน่อไม้
อืม
ตีนมันอะไปใส่
อืม
ตีนมันสิกุดอยู่ดอก
อ่ะกินกินลงมือลงมือ
ฮะ
บ่กินที่ไก่
ฮะ
โตโตโตทีพี่นะ
กินบ่เจ้าสิกินหยัง
โอ้ยบ่มักได้บ่วงข้างนี่
ตัวนี้มันนะ
บ่วง บ่วงคู่กันอยู่
นะ
บ่เอาให้ลายใส่ลายกับ
สวัสดีสวัสดีปลาลุงเลย
ลายลายกับล่างลาย
เออ
ที่ยังของมัน
นับคนใส่โลด
อ้าวบ่อยากล่างก็เน็บไว้บ่เฮ้ย มันแล้วมันก็หลอนเอง
เฮ้ย เอาไปตองมาเฮ้ยมาใส่
เฮ้ย
เสียงกันเนาะบาดนี้เนาะ
กระดิ่งแม่
มาจอดเอาไป
เอาอันนั้น
กินข้าวแล้วกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มา ปะทอน
การลองทรงเอาลองทรงสูงนะ
แกงหน่อไม้กระแซ่บ อุ้ยไก่บิน
ปะทอน ถ้าเอาต่อเพื่องน่ะมาดูนะลูก
มันยาก
เอาลงนะเอาลงดูถ้วยนะ
เออ
บ่แม่นกระโปรงมะพร้าวหั่นน่ะ
เลย มาเปิดแล้ว
แซ่บพี่น้องเอ้ย
กินในถ้วยก็เผ็ดบวง กินแล้วก็จืดแล้วบ่ต้องละ
ได้เจ็ดให้บ่เฮ้ยหรือได้หก
จะรับแต่ว่าตายแล้วตายอีกจะกลัวกูได้เอาไปส่งเด้อเอาไปเผาเด้อ
แบะลงหย่องพอเช้า
เมียบ่เมียมองเขาบ่
แบกไปอีก
ตายเดี๋ยวบอกเออหนูข่าวจ้าจี้
กินเขา เวลากิน
มาข่าวนะพี่อ่ะ
ทั้งยายเคี้ยวทั้งยายบอกเคี้ยวทั้งยายห่อ
ไหนมา อ่ะมาอีลอย
น้ำเปโน น้ำเฮียงลูกสาวนี่เออแม่
จักมึงสิหนีเข้ามายังนี่ก็หาหกเลย
มาพี่เลยมาค่อย
เอาไป
เอิ้นร้านกินข้าวนี่ก็บอกเออ หนังเฮียงลูกสาวนี่
กูเอิ้นมึง 32เทื่ออะไรมาอีหนูกินข้าวกินข้าว
บอได้ยินบอได้ยิน
เฮ้ยอยากสิว่าปะดาม อันเกี่ยวข่าวกับกูโทรปลุกกูสิ
เกี่ยวข้าวกันกูโทษปุ๊บ
เฮ้ย
ป้านี่อีน้อง
คือบ่ตื่น
ฮะ
เปรี้ยวอยู่ปะ
จ้ะ
ตามได้
มันเย็น
สิ2 ชั่วโมงเลยนี่
น้ำเคี้ยวอยู่นะ
มาห้ามนอนนี่แหละ
อันนั้นก็หากระตื่นได้หั่นน่ะ
สิ2 ชั่วโมงแล้ว
โอ้ย
ดอกเลย
คอย2-3 ชั่วโมงผมก็ได้ อันนั้นดอกวิทย์อยู่ตอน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 
กับไก่ลูกสาวพี่น้องเอ้ย
ป้าน่ะก็ตื่นได้นี่เสียงสนั่น
จะมาแซ่บ
ป้าดูเฮ้ย
แคนดี้
ใช่ค่ะ ค่าจะขามัน
เอ อย่านอู่ไปถึงบ่แค้น
กลายมาขั้นแล้วแหละมันเป็นแล้วมันคลายมันคุณอาเวลากลางคืนมันปล่อยอัตโนมัตินะ
อีแคน
มันออกจากปากมึง แล้วมันออกจากไส้โลดทายาทอสูร
พอนอนน้ำเอี่ยน อันเฮิงร้ายรถเป็นคือเอี่ยซ้ำ
เปลี่ยน เปลี่ยนบ่
อืม
บ่ได้แนวไผมันน่ะเป็นเอง
มันว่านะ
อืม
จบ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับอีเอื้อยนะ
ตาย
อีเอื้อยมันก็พยายามจะคายตะขาบนั่นแหละ
สนามมันหวาน
กินเด้อเย็นๆเนี่ยเด้อ
เพราะมันมีตะขาบ
เออ
เห็นอยู่ห่าง คนมันผงหา
มันจะ มาหา
มันฝากบรรยากาศดีอะไรพี่น้องเอ้ยลมสั่ง
ลงให้หน้าแหละบัดนี้
เขาเด้อเขาลง
แม่แม่แม่ไปได้กูแน่
ผีน่าอยากใส่
กินรถกินรถ
เป็นจะมากินกับยาม
เดียว
ยัง
ไหลเขาค้างแม่นโลด
ใส่ไปด้วย
กินแต่เช้า
ยังมาทันเอา
มีเหรอ
ผีตาดีนะ
มีคือว่ามาจาก
มึงกินแล้วก็มึงจังไรไป
แล้วนะตู้เย็นก็ยังบ่ได้เสียบ
ๆยัง
แซ่บอยู่แม่แกงทำไม
มันตายเด้อจังสิบอก
ลูกอีมินถอด
เจ็บ
มันตายใด ฮามอนไว้จะและบ่ต้องเร่ง เสียบไว้
เจ็บจอเจ็บจอนี่มันตาย
เดี๋ยวเราสองไปหา
กินเฮ็ดหรือกินหน่อไม้เดี๋ยวนี้
อยากให้คือน้ำมันสวย
ม่วนนะมันก็เกินมนุษย์อะไรเด้อ
เสียงก็กินวะ
กินขาวหรือกินไก่เลย
พี่น้องเอ้ยหลังยิกขาเฮาอีกไง
ข้าวแล้ว
เลย กับแขวฮัก
ยังมากินระวัง
ในป่า
ข่าวฮ้อนกับปั้นกันคนละติ๊บไหนมันมีข่าวฮ้อน
เอ อมีข้าวห่ออยู่บ่น่ะสู่
มี ผ้าละติ๊บ
จะกินก็ฮ้อนทำบ่ได้ปากนะเฮาน่ะ
นะเอ็นใหญ่นะมันเนาะ
เรียกแข็งแห้ง
แม่
อีผ้าแลบสมันสิเลาะกิน จากเอาจากที่เลยของเธอ
ก็ได้
จี
ตัวเก่าเอ็มทักอะหานาที
พอทอด
อุ้ยปีกกูปีกกูปีกกู
ปีกไก่
กินปีกมันขวกเอาปัวเขา
ไหนก็มา
นี่ก็มา
เอามาให้พี่นายได้อันนี้ก็ได้เอามาพี่กินก่อนกับพัวเขานี่
บ่ขวกก็มาอยู่แล้วปัวเขาหามึงนั่น
บอบอนะ
ทำแบบให้งัว
แม่ก็แม่เจะคล้าของงัวกับงัวเจะคล้าของ เป็นหยัง
คนที่สอง
มาคีนเด้อมาคีนเด้อก็ยังว่ะ
กูมัดกูเด้อ
นี่แม่ไม่จะเล่าพัดใส่กระตุก
โว้ย
แล้วข้ามใหญ่ได้
ไปสิมาดูเถอะ
แม่ก็ยังเก็บพื้นแล้วเราจังมา
แล้วนาง
บ่แม่นั่น
แล้วนางพัดแล้วก็นางเก็บออก
เออเราเก็บแม่ใหญ่
อันนี้ผู้ได้กินแล้วก็บีอ้าว ใครโชคดีแล้วก็ยำ
บินไปเลย